สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Channel ต้าพาเพลินนะครับวันนี้ก็กลับมาในClash of clans ตอนที่ 4 แล้วนะครับ อันนี้เป็น replay ของผมเองนะครับ ก็คือ บ้านเนี่ยครับก็คือเราจะต้องเจาะกำแพงเข้าไปใช่ไหมครับเผอิญครับผมสร้าง Giant ไว้พอดีครับ ปกติผมไม่ใช้แค่Barbarian กับ Archer แค่นั้นนะครับ แต่รอบนี้ผม สร้าง Giant ไว้ มันเหลือจากตอน war นะครับ ก็เลย ติดมาแล้วก็กดค้นหาปุ๊บเจอเลยนะครับ บ้านหลังนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะกด play นะครับ อันดับแรกผมอยากได้โกมากกว่านะครับ ผมอยากได้ทองมากกว่าผมก็เลย เปิดโดยการวาง Barbarian วาง Giant ลงไป6ตัวครับ แล้วก็ ส่งธนูลงไปเพื่อจะเจาะเริ่มเจาะนะครับตอนนี้ก็เจาะป้อม wizard ไปก่อนนะครับ ก็คือ จะทะลวงเข้าไปเอาทองครับ ผมก็เลยจะนะ ผมจะวาง queen ลงไปนะครับ เพื่อที่จะยิงพวกนี้นะครับแต่สักพัก queen ผมก็จะลงมานะครับ ตอนนี้ผมก็ วาง archer ไปสักนิดครับ เพื่อเจาะเข้าไปนะครับ ตอนนี้ barbarian ก็ลงมาแล้วครับ แล้วผมก็ปล่อย queen ลงมาเพื่อที่จะยิงพวก สต็อกที่เขาเก็บทองไว้นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ผมก็จะวาง Giant ที่เหลือลงมา6ตัวครับ แล้วก็ วาง archer ลงไปนะครับ แล้วก็เอา barbarian ไปล่อบ้างนะครับ แต่ฝั่งนี้มันจะมี Barbarian King ครับ มันก็เลยเสียเวลานิดนึงครับเนี่ยครับ ตอนนี้ Giant ก็เจาะกำแพงแตกแล้วนะครับ ผมก็เลยวางยาฮิลไปครับ เพื่อที่จะได้ไม่ fail นะครับ บางคนอาจจะไม่วางได้นะครับ แต่รอบนี้ผมเพื่อความชัวร์ครับ ผมก็เลยวางลงไปนะครับ ความจริงตรงนี้ผมน่า จะวางยาม่วงลงไปจะดีกว่าครับ ยาตีไว้นะครับ แต่ ผม ไม่วางนะครับ แต่ก็ได้เหมือนกันครับ สุดท้ายผมก็วางยาฮิวลงไปนะครับทุกทีผมจะไม่วางนะครับ ถ้าผมไม่ได้เจาะเข้ามานะครับ รอบนี้มันจะต้องวางครับ ไม่งั้นจะโดน wizard tower ตีตายหมดนะครับ ตอนนี้ป้อมฝั่งนี้มันก็ยิง archer ผมฟรีนะครับ ตอนนี้ archer ก็เริ่มตายไปทีละตัวนะครับ ก็คือ มันแล้วแต่บ้านนะครับ ว่าใครจะเจอบ้านยังไง ถ้าคนเจอบ้านที่แบบ แท่นขุดเต็มอยู่ข้างนอกแบบนี้มันก็จะง่ายกว่านะครับ แต่แบบนี้มันจะยากกว่านิดนึงนะครับ โอเคครับ แล้วทีเนี้ย <laughs> archer ผมมันวิ่งอ้อมนะครับ มันก็เลย ไปยิงกำแพงเขาอีกนะ โอเคครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ หรือกด Subscribe ก็ได้นะครับเพื่อติดตาม channel ของผมนะครับ ผมจะนำคลิปมา ให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ